สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีตุล ยินดีต้อนรับสู่ Channel BOBBI'S Tarot นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปภาพรวมสำหรับเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กัน สำหรับในเรื่องการงาน ในช่วงที่ผ่านมานะคะ เป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยง่ายเลยเนาะสำหรับชาวลัคนาราศีตุล เพราะว่าตัวของคุณเนี่ยไม่ได้รับ support ที่เพียงพอจากเพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมทีม หรือแม้กระทั่งหัวหน้างานของคุณเองนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนเนี่ยหันหลังให้กับคุณ ไม่ค่อยให้คุณอ่ะมักจะให้โทษนะคะ คือสมมุติว่าคุณเนี่ยไปร้องขอความช่วยเหลือนะคะ อยากให้เขาอ่ะช่วยมาแบ่งเบาภาระ workload ของเราใช่ไหมคะ บางคนน่ะเขาช่วยนะ แต่การช่วยของเขาอ่ะมันดันสร้างปัญหาให้เรามากขึ้นกว่าเดิม แทนที่จะทำให้งานของเราอ่ะมันลดน้อยลงนะคะ มันก็เลยทำให้คุณตกอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถจะไปพึ่งพาใครได้ ไม่ว่าจะงานอะไรคือเราต้องลงมือลงแรงด้วยตัวของเราเองมันถึงจะประสบความสำเร็จ แต่ต้องเรียกได้เลยอะว่ากว่าที่เราจะประสบความสำเร็จในแต่ละงานนะคะ มันก็แลกมาด้วยหยาดเหงื่อเนาะแรงกายแรงใจของเราแบบคนเดียวเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะอืมไม่ได้ได้รับการแบบ ผลักดันนะคะ หรือว่าไม่ได้รับการเอ่อเชิดชูสักเท่าไหร่นะจากเพื่อนร่วมงานจากหัวหน้างานของเรา พอมาในเดือนนี้นะคะ คุณจะรู้สึกได้นะคะว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ได้ดีมากขึ้น คือต้องบอกก่อนนะคะว่าสถานการณ์ที่คุณเจอมาเนี่ยมันหนักที่สุดแล้ว แล้วพอคุณผ่านมันมาได้อะมันไม่มีอะไรที่มันจะยากไปกว่านี้แล้วไง มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมันอยู่ภายใต้การควบคุมของคุณอย่างสิ้นเชิง เพราะคุณรู้ว่าคุณควรที่จะทำอะไรก่อนอะไรหลังนะคะ เพื่อที่ผลงานเนี่ยมันจะออกมาแบบประสบความสำเร็จ อีกสิ่งหนึ่งนะที่เรามองเห็นเลยว่ามันจะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ ก็คือ attitude ของคุณน่ะที่มันจะเปลี่ยนไป เมื่อก่อนนะคะ คุณเคยแบบตั้งใจทำงานมากๆ คุณเคยคิดว่ายังไงก็แล้วแต่ ถ้าสมมติว่ามีคนมาร้องขอความช่วยเหลือจากคุณนะคะ คุณน่ะจะทิ้งงานของตัวเองแล้วก็ไปช่วยทีมก่อน เพราะทีมยังไงก็ต้องมาเป็นอันดับแรก แต่หลังจากที่คุณผ่านเหตุการณ์ตรงเนี้ยมาใช่ไหมคะ มันกลายเป็นว่าคุณน่ะรู้สึกว่าทีมไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณอีกต่อไป ตอนเนี้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือตัวของคุณเอง ความสำเร็จของคุณเอง บางคนน่ะมีการคิดใหญ่นะ เนี่ยดูสิ เป็นไพ่ Queen of Wands ขึ้นมา คุณคิดใหญ่อะคุณรู้สึกว่าหัวหน้าของคุณน่ะช่างไม่ได้เรื่องเหลือเกินนะคะ คุณคิดว่าคุณสามารถที่จะทำได้ดีกว่าเขา และคุณกำลังมองหาโอกาสในการเจริญเติบโต ในการที่จะไปแทนที่หัวหน้างานของคุณ หรือในการที่จะไปในตำแหน่งที่มันสูงขึ้นกว่าเดิม เพราะคุณมองว่าสิ่งที่คุณเจอมาเนี่ยมันเหมือนกับเตรียมพร้อมให้คุณอะได้ก้าวไปในสู่จุดที่มันใหญ่กว่านี้แล้วอะอืม คุณคิดว่าคุณสามารถทำทุกอย่างออกมาได้ดีกว่าหัวหน้าของคุณที่เขาเคยทำ เพราะคุณมองว่าหัวหน้างานของคุณอะเป็นคนที่ useless อะคือไม่ได้ความเลยนะคะ ในตอนนี้อืมมันกลายเป็นความคิดแบบนั้นไปแล้วนะ คุณไม่ได้รู้สึกเคารพในตัวหัวหน้างานของคุณอีกต่อไปอะอืมมันมันหมดความเคารพ สำหรับคนที่กำลังหางานอยู่ ในเดือนนี้นะคะ จะมีคนเข้ามาหยิบยื่นโอกาสทางการงานให้กับคุณนะ คนที่เราพูดถึงนะคะ เขาคนนี้เนี่ยเป็นคนที่คุณเคยร่วมงานด้วยกันมาก่อนนะคะ เคยทำโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งด้วยกันมา แล้วเป็นโปรเจกต์ที่มันยากมากๆเลยอะเหมือนความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันได้ผ่านความยากลำบากด้วยกันมาร่วมหัวจมท้ายด้วยกันมา มันเกิดความสนิทสนม แล้วก็เหมือนกับเขาเห็นความสามารถของคุณ เห็นความฉลาด เห็นความเก่งของคุณนะคะ แล้วทีนี้พอวันหนึ่งอะที่เขาเห็นโอกาสทางการงานที่มันน่าสนใจมากๆ แล้วเขาคิดว่ามันเหมาะสมกับคุณ เขาก็เลยพยายามที่จะ reach out มาหาคุณนะคะ พยายามที่จะเอาข่าวเรื่องการงานตรงนี้มาให้ เพราะเขารู้สึกว่าคุณคือคนที่เหมาะสมมากๆกับโอกาสตรงนี้นะคะ เรามองว่าในเดือนนี้ตัวของคุณจะมีโอกาสได้เข้าไปสัมภาษณ์งาน แล้วก็ได้มีการพูดคุยถึงรายละเอียดการทำงาน สโคป แล้วก็เหมือนกับค่าตอบแทนนะกับบริษัทที่มีคนอะยื่นข้อเสนอมาให้นะคะ เป็นเดือนที่คุณจะรู้สึกแฮปปี้เพราะว่าเหมือนกับท้ายที่สุดอะความสามารถของคุณก็มีคนเห็นค่านะคะ ทุกอย่างที่คุณเคยทำไปอะมันไม่สูญเปล่า แล้วมันกลับมาตอบแทนในในมุมที่คุณเองก็คาดไม่ถึงว่าวันหนึ่งจะมีคนแบบ มายื่นข้อเสนอให้เราเพราะเคยทำงานด้วยกันมาก่อนแล้วเขาประทับใจในการทำงานของเราอะอืมมันค่อนข้างที่จะทำให้ใจเราฟูเนาะ สำหรับคนที่เป็นฟรีแลนเซอร์ในเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่เราอยากจะให้คุณเนี่ยมี discipline ให้มากกว่าปกตินะ คือต้องบอกเลยอะว่ามันมีสิ่งเร้าเข้ามาเยอะมากจริงๆในเดือนนี้ ซึ่งอาจจะทำให้คุณเสียสมาธิได้นะคะ แล้วพอคุณเสียสมาธิอะมันเหมือนกับคุณอะจะไม่ได้มีกระจิตกระใจในการทำงานนะคะ จนทำให้ทำงานออกมาแบบถูกๆผิดๆอะแล้วงานที่ออกมามันไม่มีคุณภาพนะคะ จะส่งผลเสียกับคุณมากกว่าที่คุณคิดนะ อยากให้คุณนะพยายามที่จะโฟกัสกับงานของเราให้ได้มากที่สุด เราอยากให้คุณนะคะพยายามที่จะทำผลงานออกมาให้มันมีคุณภาพเนาะ เพราะว่าในตอนนี้มันเหมือนกับมีคนหลายๆคนนะคะ ที่เขาเองก็มีการรีวิวนะคะ มีการดูผลงานคุณอยู่อะ ถ้าสมมติคุณทำออกมาได้ไม่ดี มันก็จะเป็นปากต่อปากนะ ที่พูดกันว่าเอออย่าใช้บริการเจ้านี้เลยอะไรอย่างเงี้ย อืม อยากให้คุณแบบพยายามในการที่จะรักษาคุณภาพนะคะ รักษา reputation ดีๆในตลาดเอาไว้นะ เพราะว่าคุณเองก็เป็นคนที่มีความสามารถอยู่แล้วอะ อย่าให้สิ่งที่เราสามารถ control ได้นะคะ มันมาเป็นข้อผิดพลาดจนทำให้เราเสียลูกค้าดีๆไป สำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ในเดือนนี้นะคะ เราอยากให้คุณใช้ความรอบคอบให้มากกว่าปกติเนาะ อย่าไว้ใจใครมากจนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นลูกน้องที่ทำงานด้วยกันมานาน หรือแม้กระทั่ง partner หุ้นส่วนอะคืออย่าไว้ใจนะคะ ถ้ามันมาถึงในเรื่องของการเงิน เรื่องของผลประโยชน์อะเราไม่สามารถที่จะไว้ใจใครได้ มันมีโอกาสสูงในเดือนนี้นะคะที่ ถ้าเราไม่ระวังอะเราจะเสียผลประโยชน์จากการโดนตอดเล็กตอดน้อยนะคะ จากคนที่เราไว้ใจเนาะ แล้วก็จะทำให้เราเสียใจทีหลัง ในเดือนนี้ถ้าเป็นไปได้อยากให้คุณลงมาคุมเอง คุมงาน คุมคนนะคะ จะดีกว่าสำหรับคุณนะในเดือนนี้ สำหรับคนที่กำลังเรียนอยู่ ในเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่ไม่ค่อยเด่นเลยอะในเรื่องของการทำงานกลุ่มนะคะ หรือว่าถ้าสมมติเราต้องมีโปรเจกต์ร่วมกับคนอื่นๆนะ มันเป็นเดือนที่ เราจะไปได้เพื่อนร่วมทีมที่ไม่ค่อยดีอะเป็นคนที่ไม่ค่อยช่วยงานนะคะ บางคนคือออกแนวแบบโยนงาน แต่ก็คาดหวังให้เราใส่ชื่อเขาเวลาส่งงานอย่างเงี้ย อืม แล้วคุณไม่สามารถที่จะพูดอะไรได้มากนัก เพราะว่าคนที่ทำแบบเนี้ยกับเราอะเขาค่อนข้าง popular มีเพื่อนเยอะ ถ้าเราแบบ แข็งข้อนะคะ ก็มีโอกาสสูงว่าเราจะโดนแบนหรือว่าจะโดนรังแก อืม เราอยากให้คุณเนี่ย ใช้สติให้มากๆในเดือนนี้นะคะ อยากให้คุณทำในสิ่งที่คุณสามารถทำได้ไปก่อน อย่าไป ขวางทางอะ่ะ อืม นะคะ อย่าไปขวางทางในเดือนนี้นะ เพราะว่าเดือนนี้มันยังไม่ใช่เดือนที่เรา เราจะชนะถ้าเราขวางทางคนอื่น อืม ให้ไปตามน้ำไปก่อนนะคะ แต่ว่า ก็อยากให้ list ไว้เหมือนกันนะคะ ว่าเขาทำอะไรไว้กับเราบ้างนะคะ เขาไม่ทำงานไหน หรือว่าเขาทำงานออกมาได้แบบไม่มีประสิทธิภาพแค่ไหน คือรวบรวมหลักฐานเอาไว้ แล้วพอวันหนึ่งอะถ้าสมมติว่าดวงของเรามันดีกว่านี้ เราถึงค่อย take action ได้นะ แต่เดือนนี้คือต้องใช้ความอดทนให้มากๆไปก่อนนะคะ สำหรับในเรื่องการเงินในเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่เรื่องการเงินค่อนข้างโอเคกว่าเดิมนะ คือต้องบอกก่อนว่าในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นเดือนที่หมุนเงินหนักมาก ดูสิ เป็นไพ่ห้าเหรียญขึ้นมานะคะ มีแต่เรื่องให้เราต้องใช้เงินเข้ามา ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าแบบโอ้โห จะเอายังไงต่อดี แทบจะไม่มีเงินเหลือเก็บเลยนะคะ แต่ว่าพอมาในช่วงเดือนนี้มันเหมือนกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันดีมากขึ้นนะคะ บางคนน่ะถ้าสมมติว่าทำธุรกิจมันก็มีรายได้เข้ามานะคะ มีเงินเสริมเข้ามาทำให้เราไม่ได้เดือดร้อนมากนัก ไม่ได้เดือดร้อนเหมือนในช่วงก่อนหน้านี้ แล้วหลายๆคนนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เงินตกเบิกหรือว่าเงินที่ลูกหนี้อ่ะเคยผัดผ่อนมาก่อนนะคะ ว่าจะคืนแล้วก็ไม่คืน แต่ว่าก็มาได้ในช่วงเดือนนี้อืมมันจะเป็นช่วงเวลาที่เรื่องการเงินของเราก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกแฮปปี้ได้นะคะ สำหรับในเรื่องความรักของคนโสด คนโสดคะในช่วงนี้เนี่ยกำลังจะมีโอกาสทางความรักเข้ามาในชีวิตของคุณนะ แต่โอกาสทางความรักครั้งนี้มันเป็นโอกาสที่จะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจอะอืมสาเหตุที่เป็นแบบนี้นะคะ เป็นเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เพื่อนหรือว่าคนรอบตัวคุณน่ะไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยไว้ใจนะคะ คนที่กำลังจะเข้ามานะคะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุไฟได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนู ลักษณะนิสัยของคนคนนี้เขาเป็นคนที่ใจดีอบอ้อมอารีกับคนรอบตัวเขานะ อืม เป็นคนที่ใจกว้างมากๆอ่ะ เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนนะคะ รักพวกพ้องนะคะ ถ้าสมมติว่าได้อยู่ในชีวิตของเขาแล้วเขารู้สึกไว้ใจอ่ะ คนคนนี้เป็นคนที่เท่าไหร่เท่ากัน อืม กับเพื่อนกับคนรอบตัวเขาแบบให้ไม่อั้นอ่ะ อืม แต่ว่ากับคนอื่นน่ะ เขาค่อนข้างร้ายนะอืม อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้คนรอบตัวคุณน่ะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยปลื้มคนคนนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ เบนไม่ได้ อืม เป็นออกแนวเหมือนกับยอมหักแต่ไม่ยอมงอ จะเป็นคนในลักษณะนั้นกับคนที่เขาไม่สนิทด้วย กับคนที่เขาไม่ค่อยชอบอ่ะ ก็เลยจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดคอนฟ lict ระหว่างตัวของคนที่กำลังจะเข้ามา แล้วก็ตัวคนรอบตัวของคุณนะคะ ตัวคุณน่ะ จะรู้สึก happy กับคนคนนี้นะ ต่อให้คนอื่นจะบอกว่า เอ้ย คนคนนี้ไม่โอเค ต่อให้คนอื่นจะบอกว่าอย่าไปต่อเลยกับความสัมพันธ์ แต่คุณจะ happy กับคนคนนี้ เพราะเขาดีกับคุณ เขาจะแบบเข้ามาแล้วก็ดูแล take care คุณ เข้ามาแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นทางเรื่องการเงิน แล้วก็เรื่องการงานนะคะ เป็นที่ปรึกษาให้คุณแบบดีมากๆอะ แล้วคนคนนี้ดันกลายเป็นคนที่เข้าใจหัวใจคุณมากที่สุด เป็นคนที่คอยส่งเสริมคุณ ผลักดันนะคะทำให้คุณนะอยากที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่คุณรู้สึกได้อะว่าเขาจริงใจกับคุณนะคะ เขาปรารถนาที่จะเห็นคุณนะประสบความสำเร็จ แล้วก็ปรารถนาที่จะเห็นคุณมีความสุข อืม มันเป็นเรื่องที่พูดยากมากๆเลยอะกับความสัมพันธ์นะคะ กับคนคนนี้ เพราะเหมือน ใจหนึ่งเราก็อยากที่จะไปต่ออีกใจหนึ่งแล้วก็ไม่อยากที่จะไปต่อ เพราะว่าคำเตือนของคนรอบตัวเรานะคะ แต่เรามองว่าท้ายที่สุดแล้วอะคุณจะไปต่อกับคนคนนี้นะ อืม คุณจะให้โอกาสความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ไปเดินหน้านะคะ อืม เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมนะคะ ว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรก Invitation นี่ไง ตัวคนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย เขานะคะจะพาคุณนะไปเปิดโลกนะคะ ไปสู่โลกใบใหม่ที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน ทางเรื่องของการงาน ทางเรื่องของการเงิน เจอ connection ใหม่ๆนะคะ เจอบุคคลที่มีชื่อเสียง คนที่มีอิทธิพลนะ Attraction นะคะ มันมีแรงดึงดูดระหว่างคุณสองคนอยู่นะ อืม เป็นแรงดึงดูดที่คุณก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง รู้ตัวอีกที คุณก็รู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะละสายตาไปจากคนคนนี้ได้ แล้วก็รู้สึกว่ามันยากมากๆเลยในการที่เราอะจะหันหลังให้กับเขานะคะ Retreat เวลาที่คุณได้อยู่กับคนคนนี้เนี่ย คุณรู้สึกว่าคุณได้พักอะ เพราะว่าเขาดูแลเทคแคร์คุณดีมากๆนะคะ บางคนนะคือปกติแล้วนะคะ คุณต้องเป็นฝ่ายดูแลคนอื่นนะ ต้องเป็นฝ่ายที่รับผิดชอบทั้งเรื่องของการเงินนะคะ ให้กับคนที่บ้านนะ แต่ว่าพอมาเจอกับคนคนนี้แล้วอะ คุณกลายเป็นคนที่ถูกดูแลแทนนะคะ เขาเอาภาระหน้าที่ออกไปจากไหล่ของคุณ เอาความเหนื่อยออกไปจากบ่าของคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะมีความฝันเป็นของตัวเองได้ สามารถที่จะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราอยากทำได้อะ อืม อยู่กับเขาแล้วเราสามารถโบยบินได้ มันเป็นในลักษณะนั้นนะคะ Engagement อืม นี่ไงความสัมพันธ์ครั้งนี้มีโอกาสที่จะได้ไปต่อสูงมากๆเลยนะคะ อืม เป็นอะไรที่ดีนะ เป็นอะไรที่ดี การที่เขาจะเข้าไม่ได้กับคนรอบตัวของเราอะเรามองว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งปัญหานะคะ ที่จะต้องแก้ แต่ก็ไม่ไม่ได้เป็นสิ่งที่จะต้องทำให้ความรักที่มันกำลังจะเกิดขึ้นต้องจบลงอะอืม อยากให้คุณให้โอกาสความรักครั้งนี้ได้ ได้ผลิบานนะคะ อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนโสดเนาะ เดี๋ยวเราขอไปต่อนะคะ กับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุยกัน สำหรับคนที่มีคนคุย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยในช่วงนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณมีความสุขมากๆเลยนะ เพราะว่าคนคุยของคุณน่ะ เขาดูแล take care คุณดีนะคะ แล้วก็เขาเข้าอกเข้าใจคุณ เป็นที่พึ่งทางใจให้คุณได้แบบยอดเยี่ยม ไม่มีใครสามารถที่จะทำแบบนี้ได้นะคะ แต่ความสัมพันธ์ตรงนี้มันดันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่คนรอบตัวของคุณน่ะไม่ค่อยเห็นด้วยที่คุณกับคนคุยจะไปกันต่อ สาเหตุที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ยมันเป็นเพราะว่าคุณกับคนคุยมีความต่างกันนะคะ บางคนน่ะต่างทางด้านอายุหรือว่าต่างทางด้านฐานะ มันก็เลยกลายเป็นว่าคนรอบตัวของคุณน่ะมองว่าคนคุยเขาไม่เหมาะสมกับคุณนะคะ มันมีการกระทำแล้วก็คำพูดบางอย่างที่คนรอบตัวของคุณน่ะเขาเอ่อส่งออกมาแล้วมันทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจแล้วก็รู้สึกเสียใจนะคะ ว่าทำไมอ่ะถึงไม่มีใครนะคะที่เขายอมรับการตัดสินใจของคุณ ทำไมถึงไม่ให้เกียรติกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย อืม มัน มันมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะ แต่คุณก็พยายามที่จะเฉยเมยกับสิ่งที่คนอื่นทำ เฉยเมยกับคำวิพากษ์วิจารณ์ เพราะคุณมองว่าคนเหล่านี้ก็ท้ายที่สุดไม่มีใครที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณได้ ไม่มีใครที่จะทำหน้าที่แทนตัวคนคุยของคุณได้อะ ก็เลยทำให้คุณตัดสินใจที่จะไม่ฟังนะคะ ตัวคนคุยของคุณนะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุไฟได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนูนะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องจับมือกันผ่านความยากลำบากผ่านอุปสรรคนะ แต่เรามองว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันจะสามารถไปต่อได้แบบที่มั่นคงมากๆ เพราะว่าคุณสองคนน่ะทำงานหนักมากๆเลยในความสัมพันธ์ คุณอยากที่จะไปต่อด้วยกัน ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันเลยจะประสบความสำเร็จได้ในอนาคตนะคะเดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมหน่อยเนาะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีกสำหรับไพ่ใบแรก Sustainability ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุยอะถ้าสมมติคุณยังพยายามอย่างนี้ต่อไปนะคะไพ่บอกนะว่ามันจะไปรอดนะคะ อย่าไปฟังเสียงคนอื่นที่เขาจะมาบอกเราบอกว่าอุ๊ยมันไปไม่รอดหรอกเห็นมาหลายคู่แล้วยังไงมันก็ไม่รอด ต่อให้เขาจะกรอกหูเรายังไงอะอย่าไปฟังอยากให้เรามีความเชื่อใจเชื่อมั่นในความสัมพันธ์ตรงนี้ให้มากๆ Calling in your soulmate นะคะ แล้วก็ forgiving and learning คุณรู้สึกว่าตัวคนคุยของคุณนะคือคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ส่งมาให้คุณนะ เพราะว่าคนคนนี้คือคุณได้ตรงตามคำขอเลยอะ หลายๆคนนะคะ คุณอยากที่จะได้เจอกับความสัมพันธ์ที่ให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วก็มีการเรียนรู้ในการปรับตัวเข้าหากันนะคะ แล้วมันก็เป็นความสัมพันธ์แบบนั้นจริงๆอะคือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนคุย มันเป็นความสัมพันธ์ที่เรามีความเข้าอกเข้าใจกันสูงมากๆ เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณรู้สึกปลอดภัยที่จะไปต่อนะคะ Give your relationship a chance นะคะ ไพ่บอกนะคะว่าคุณมาถูกทางแล้วนะ ในการที่จะ ไปต่อกับความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันจะ work นะ เป็นความสัมพันธ์ที่จะประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคนคุย แต่เราขอไปต่อนะกับการพยากรณ์สำหรับคนที่มีคู่ สำหรับคนที่มีคู่ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักในตอนนี้นะคะ เป็นไปได้ด้วยดีมากๆ รักมีความมั่นคงนะคะ มีความให้อภัย มีความใส่ใจ มีความสม่ำเสมอนะคะ ไม่ได้มีอะไรที่มันน่าเป็นห่วงเลยในสายตาของคุณนะ แล้วเราก็มองว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วง ถ้าสมมติพูดจากมุมมองของคุณแค่สองคนนะ ถ้าสมมติว่าไม่มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอะ มันไม่มีอะไรที่น่ากังวลเลย แต่ประเด็นก็คือในเดือนนี้มันจะมีคนนะคะ ที่เขาพยายามจะเข้ามาแทรกแซงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรัก เพราะเขามองว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักอะ มันดีจนเกินไป จนมันเหมือนกับเกินหน้าเกินตาเขาอะ อืม มีคนบางกลุ่มนะคะ ที่เขารู้สึกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับความรักครั้งนี้ เขามองว่าความรักครั้งเนี้ยมันไม่ควรที่จะเกิดขึ้น มันไม่ควรที่จะไปต่อ แล้วเขามีแต่ความอิจฉา มีแต่ความ เหมือนกับเขาเรียกว่า ความรู้สึกทุรนทุรายเวลาที่เห็นคุณมีความสุขอะ เออ มัน มันจะเป็นในลักษณะนั้นนะคะ คนกลุ่มเนี้ยเขาไม่ได้มีความปรารถนาดีให้กับคุณแล้วก็คนรักอะ อืม บางคนคือพยายามนะที่จะเข้ามาบอกคุณนะคะ ว่าแบบคนรักของคุณน่ะเขามีความไม่ซื่อสัตย์นะ คนรักของคุณเขาทำอะไรผิดต่อคุณอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ไปบอกคนรักของเราว่า เออ เราอะไม่ดี เราไปมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย คือทำให้คุณกับคนรักอะเข้าใจผิดกันนะคะ มันคือสิ่งที่เขาพยายามที่จะทำ แต่เรามองว่าคุณกับคนรักอะมีความเชื่อใจกันมากๆนะคะ คุณ คุณค่อนข้างรู้ในลักษณะนิสัยที่แท้จริงของกันและกัน แล้วคุณมีการคุยกันตลอดเวลา มันก็เลยทำให้สิ่งที่คนกลุ่มเนี้ยพยายามทำมันไม่ประสบความสำเร็จนะคะ เพราะว่าความรักที่คุณมีต่อกันมันมีความมั่นคงมากๆ แล้วยิ่งคุณรักกันมากเท่าไหร่อ่ะ มันจะยิ่งทำให้อีกฝ่ายหนึ่งแบบอกแตกตายเลยนะ อืม เขาเขาจะรู้สึกว่าแบบโอ้โห มันมันคือสิ่งที่หยามเกียรติเขาอย่างแรงเลยอะในการที่เขาทำให้คุณเลิกกันไม่สำเร็จอะอืม ตัวคนรักของคุณนะคะ เขาคนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นชาวธาตุไฟได้ ก็อย่างเช่นชาวลัคนาราศีเมษสิงห์แล้วก็ธนู เขาคนนี้เป็นคนที่มีความแข็งแกร่งนะ เป็นคนที่หัวดื้อหัวแข็งอะใครมาบอกเขาว่าเขาไม่ยอมเชื่อหรอกจนกว่าเขาจะเห็นด้วยตัวเอง อันนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้คุณกับคนรักอะยังสามารถที่จะรักกันได้แบบไร้ปัญหานะคะ เพราะว่าคนรักของคุณเขาเป็นคนในลักษณะนี้นะ เป็นคนที่แบบ ไม่เชื่อใครอะเชื่อแต่ตัวเอง จนกว่าที่จะได้เห็นกับสายตาของตัวเองถึงจะเชื่อนะคะ เดี๋ยวเราขอดูไพ่ Oracle เพิ่มเติมเนาะว่าไพ่มีอะไรอยากที่จะบอกเราอีก สำหรับไพ่ใบแรกที่เราได้นะคะ introspection แล้วก็ pay attention to the red flags ตัวคุณกับคนรักรู้นะว่าตอนนี้มีคนที่เขาไม่ปรารถนาดีกับความรักของคุณนะคะ แล้วคุณก็พยายามที่จะเอาสติเข้าสู้ ไม่เอาอารมณ์มาสู้ You deserve love แล้วก็ free yourself นะคะอืมคุณสองคนฉลาดมากๆเลยนะ ในการที่จะดึงตัวเองออกมานะคะ คือคุณพยายามที่จะไม่ engage เลยกับการกระทำของคนกลุ่มนี้นะคะ คุณพยายามที่จะใช้ชีวิตแบบปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือไม่ให้ค่าเขาอะเพราะว่าคุณรู้ตัวดีว่าคุณไม่ควรที่จะเสียเวลาไปกับสิ่งไร้สาระ คุณสมควรที่จะเอาเวลาของคุณนะไปรักกันให้มากขึ้นกว่าเดิมดีกว่านะคะเป็นอะไรที่ฉลาดมากๆเลยอะ่ะ อืม ดูจากไพ่แล้วอะคนที่เขาไม่หวังดีกับคุณก็ไม่สามารถที่จะแตะต้องอะไรคุณได้จริงๆอะเพราะว่าอย่างที่บอกคือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักมันมีความแข็งแกร่งมากๆนะคะ อันนี้นะก็เป็นการพยากรณ์สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ยังไงก็แล้วแต่การพยากรณ์เนี่ยไม่มีอะไรที่มันจะตรงแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างมากสุดก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ อยากให้ใช้สติในการรับฟังแล้วก็รับชมกันนะคะ ถ้าชอบการพยากรณ์ในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Channel BOBBI'S Tarot ด้วย จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไป วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังแล้วก็รับชมกัน เจอกันคลิปต่อไปค่ะ